พาทัวร์ตลาดพืชไร่ตลาดไทแหล่งขายสินค้าราคาส่ง มีหลายคนที่ยังไม่รู้ว่ามีสินค้าแบบนี้อยู่ในตลาดไท วันนี้เฮียจะพามาดูแหล่งขายส่งสินค้าพืชไร่ที่เรียกได้ว่าสดครบคุ้มยืนหนึ่งต้องที่ตลาดไท อยู่ตรงไหนไปดูกัน ตลาดพืชไร่เป็นอาคารในร่มสามารถขับรถเข้ามาจอดซื้อสินค้าและขึ้นลงสินค้าได้บริเวณหน้าร้านกันได้เลยทีเดียว มีทั้งหมด 4 แถว แถวที่ 1 จะมีข้าวโพดฝักสดส่งตรงจากสวน ลงจากรถแบบนี้กันทุกวัน มีครบทุกสายพันธุ์ ทั้งข้าวโพดหวาน ข้าวโพดข้าวเหนียว ข้าวโพดเทียน ข้าวโพดทับทิม ข้าวโพดสามสี มาที่เดียวครบจบทุกเรื่องข้าวโพด ต่อมาที่โซนด้านหลังเรามีแตงไทยลูกสวยๆแบบนี้ มีกลิ่นหอมหวาน มีปริมาณเยอะมาก ต้องการไซส์แบบไหนบอกพ่อค้าแม่ค้าตลาดไทเดี๋ยวจัดให้ แถวที่ 2 จะมีแห้วสด แห้วต้ม เครื่องขนมหวานมากมาย ครบครัน มาที่เดียวครบจบทุกเรื่องของหวาน และยังมีข้าวโพดจำหน่ายแบบยกถุงเล็ก แบบแพ็ค และแบบแกะเมล็ดอีกด้วย แถวที่ 2 ทางด้านหลังจะมีถั่วลิสง เก็บสดๆส่งตรงจากไร่ ทั้งฝักเล็กฝักใหญ่ และยังมีแบบพร้อมต้มแบบคั่ว ซื้อไปขายจำหน่ายต่อได้กำไร จะบอกของอร่อยหายาก มาซื้อไปคั่วขายและแบ่งขายได้กำไรดี นอกจากนี้ยังมีมะพร้าวกะทิแบบเป็นลูกแบบนี้ซื้อไปจำหน่ายต่อ หรือจะซื้อไปแปรรูปสร้างกำไรก็ได้ แถวที่ 3 และแถวที่ 4 จะเป็นแหล่งค้าส่งพืชไร่ที่เรียกได้ว่าอะไรที่หายากที่นี่เรามีครบ ไม่ว่าจะเป็นมันเทศทุกสีทุกสายพันธุ์ มันสำปะหลัง มันแก้วเผือก มีให้มากมายหลายร้านค้า มีปริมาณเพียงพอต่อความต้องการ และยังเจอไอเทมลับถั่วและไทแบบยกมัดแบบนี้หากินยากแต่ที่ตลาดไทเรามี เรียกได้ว่าตลาดพืชไร่ตลาดไทเป็นแหล่งค้าส่งสินค้าพืชไร่ที่ครบจบในที่เดียวราคาส่ง และขึ้นลงสินค้าได้ง่ายและสะดวก อาคารในร่มมีพัดลมขนาดใหญ่ จอดรถได้สองฝั่งสะดวกสดครบคุ้มจบที่ตลาดไท